สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ อ้อมเองนะคะ วันนี้อ้อมก็มารีวิวสินค้าที่อ้อมใช้เองก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแชมพูนะคะ ทุกบ้านก็ต้องมีแชมพูใช่ไหมคะ แต่แชมพูตัวนี้ดียังไงก็คือเป็นแชมพูหยุดการหลุดร่วงนะคะ สร้างเส้นผมใหม่เพิ่มเส้นผมให้หนาขึ้นนะคะ ตัวอ้อมทำไมถึงมาใช้แชมพูตัวนี้ก็คือเราอะ มีปัญหาผมร่วงนะคะ ก็คืออ้อมผมร่วงเยอะมากคือร่วงไปกระจุกนะคะ ก็คือเกิดภาวะผมร่วงทุกคนก็อาจจะเคยเจอแต่อ้อมคือร่วงแล้ว มันไม่ยอมหยุดอะค่ะก็คือถ้าขนาดสางผมอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะหลุดมาเป็นกระจุกเลยนะคะ เกือบจะได้ ใส่วิกผมแล้ว ตอนแรกคิดว่าโอ้ตายละถ้าไม่หายต้องใส่วิกผมแน่ๆเพราะว่าไปสรรหาแชมพูทั้งราคาแพงนะคะ หลายยี่ห้อมากๆนะคะ มาลองใช้แล้วก็คือมันไม่ได้ผลนะคะ ก็คือมันไม่หยุดร่วงนะคะ แล้วผมก็ไม่ค่อยขึ้นใหม่ แล้วมาเจอแชมพูตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ หลักร้อยเองนะคะทำให้ผมอ้อมหยุดร่วงในเดือนแรกนะคะ เดือนที่ 2 ผมเริ่มขึ้นนะคะ เดือนที่ 3 ผมแข็งแรงนะคะ ใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ ก็จนผมแข็งแรงแล้วทำให้ผมเส้นผมอะค่ะ มันขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมคะรากผมตัวนี้บอกเลยว่าขึ้นเยอะเลยนะคะ บอกเลยว่ามันดีจริง ๆนะคะ ก็คือทุกอย่างที่อ้อมใช้เองอ้อมก็จะบอกว่าอ้อมใช้เองจริง ๆ แล้วมันดีจริง ๆนะคะ ถึงกล้าบอกเลยว่า มันเป็นแชมพูที่ทำให้หลาย ๆ ท่านที่มีปัญหาตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าช่วยได้จริง ๆ ลูกค้าหลายท่านใช้แล้วติดใจชอบมาก ๆ บอกเลยว่ามันได้ผลและมันดีจริงที่สำคัญก็คือสกัดจากธรรมชาติ 100%แล้วที่สำคัญก็คือมีอย.รับรองไม่ต้องกลัวนะคะ และสำคัญก็คืออ้อม ตัวเนี้ยราคาไม่แพง ได้ทั้งแชมพู1ได้ทั้งครีมนวด1และที่สำคัญอ้อมแถมเซรั่มปลูกผมให้อีก1นะคะ มูลค่า 90 บาท ทั้งเซตนี้อยู่ที่ 550 บาทเองนะคะ จัดส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะ บอกเลยใครที่มีปัญหาผมร่วงเยอะมากๆนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ลองใช้ดูถ้าเราใช้แชมพูอยู่แล้วนะคะ ลองเปลี่ยนมาใช้แชมพูที่คุณภาพดีกว่าไหม แล้วราคาไม่แพง แล้วที่สำคัญอ้อมการันตีได้เลยว่าอ้อมใช้เองมันดีจริงๆนะคะ เลยอยากให้ทุกท่านที่มีปัญหาผมร่วงนะคะ ลองใช้ดูนะคะ แล้วท่านจะหลงรักเหมือนอ้อมนะคะ ขอให้แชมพูจีโนวีตัวนี้นะคะ เข้าไปช่วยทำให้ทุกท่านมีเส้นผมที่หนาขึ้น ไม่ร่วงนะคะ ผมเสียแตกปลายจากการทำสีผมเหมือนอ้อมนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ บอกเลยอ้อมเป็นคนที่ชอบทำสีผมนะคะ แล้วก็เป็นคนผมบางร่วง และที่สำคัญก็คือเป็นผมเส้นไหม ตอนนี้บอกเลยว่าไปที่ไหนก็คนถามว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาช่วงนี้ผมหนาขึ้นเยอะขึ้นนะ บอกเลยว่าดีจริง ๆ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากแชมพูตัวนี้ไว้ด้วย สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ ทาง ID Line ทางเบอร์โทรศัพท์หรือช่อง Inbox Page นะคะ บอกเลยว่าดีจริง ๆ ค่ะ ขอฝากแชมพูจีนิวีไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ ขอขอบคุณ เอ้ยลืมไปว่า แชมพูจีนิวีจะมีเซรั่มตัวนี้ให้นะคะ ถ้าใครอยากสั่งเพิ่มตัวนี้อยู่ที่ 170 บาทนะคะ สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ ที่อ้อมบอกไปเมื่อกี้ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีจ้า